พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมและเผยแผ่พระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา หนึ่งในพระรัตนตรัยและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย ปัจจุบันพระสงฆ์ในประเทศไทยมีมากกว่า สองแสนเก้าหมื่น รูป การดูแลสุขภาพของพระสงฆ์จึงเป็นเรื่องสำคัญ โครงการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์สามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ได้เริ่มดำเนินงานต่อเนื่องมาจนถึงปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมี แปด กิจกรรมสำคัญได้แก่ หนึ่ง วัดส่งเสริมสุขภาพและพระธรรมนิเทศด้านสุขภาวะ สอง การอบรมพระคิลานุปัฏฐาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมง กระทรวงสาธารณสุข สาม จัดระบบการรักษาพระภิกษุสงฆ์ที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยและช่องทางเฉพาะ Fast Track สี่ กุฏิชีวาภิบาล ห้า การดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ณดินแดนพุทธภูมิ หก คัดกรองโรค เอ็น ซี ดี ในพระสงฆ์ เจ็ด การจัดทำฐานข้อมูล เอ็น ซี ดี Registry และแผนที่สุขภาพ Thailand Health Atlas ปักหมุดค้นหากลุ่มพระสงฆ์และสามเณรช่วยให้การดูแลสะดวกยิ่งขึ้น แปด การดำเนินการผาติกรรมธรณีสงฆ์และวัดร้าง และในปัจจุบันพระสงฆ์จำนวนไม่น้อยที่อาพาธด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อาทิ โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคอ้วน ซึ่งสาเหตุเกิดจากพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะอาหารที่บริโภค ทั้งอาหารรสจัด อาหารที่มีไขมันสูง อาหารแปรรูป ฉันผักผลไม้น้อย ขาดการบริหารขันธ์ และไม่มีการตรวจสุขภาพประจำปี ด้วยความมุ่งหวังให้พระสงฆ์มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง และลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ตามนโยบาย เอ็น ซี ดี คนไทยห่างไกลโรค และภัยสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข โดยได้ขับเคลื่อนกิจกรรมการส่งเสริมป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี อย่างเป็นระบบ จัดให้มีการถวายความรู้ด้านโภชนาการ และการดูแลสุขภาพ รวมถึงการตรวจสุขภาพประจำปี พร้อมทั้งเพิ่มความรู้การคัดกรอง ด้วยการคำนวณพลังงาน คำนวณค่าคาร์โบไฮเดรต หรือเรียกว่าการนับคาร์บ เพิ่มในแผนการสอนหลักสูตรพระธรรมนิเทศด้านสุขภาวะ และหลักสูตรการดูแลพระสงฆ์อาพาธ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งยังจัดทำคู่มือการดำเนินการ โครงการคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี สำหรับพระภิกษุสงฆ์เพื่อใช้ในการดูแลสุขภาพอีกด้วย นอกจากนี้ยังริเริ่มโครงการโรงเรียนเบาหวานคณาราม ด้วยความร่วมมือระหว่างคณะสงฆ์หน่วยงานสาธารณสุข และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ให้วัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคเบาหวาน โดยจัดอบรมครูจิตอาสา แกนนำ และประชาชนในชุมชน ให้ความรู้ในการดูแลตนเอง อาทิ การตรวจคัดกรอง ส่งเสริมการออกกำลังกาย และจัดการด้านโภชนาการ โดยมุ่งขยายผลไปยังวัดทั่วประเทศในอนาคต พระสงฆ์มีสุขภาพดี สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเต็มที่ เป็นแบบอย่างการดูแลสุขภาพให้กับประชาชน ประชาชนสุขภาพแข็งแรง ชุมชนห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สังคมไทยมีความสุขอย่างยั่งยืน